โอ้โห เจ้าทินหามแล้ว ขวางทางแล้ว โอ้หนาตึบเลยเป็นเห็ดนี่นะ ว้าวต่อเอา สบายดีตอนสองวันใหม่เด้อทุกคนเนาะตอนนี้เรายังอยู่เมืองกะลืมแขวงเซกองอยู่คือเก่าเลยทุกคนเนาะเราจะเดินทางเข้าไปหมู่บ้านสาวงาม เนาะหมู่บ้านวังปางอเนาะเพิ่นว่าสาวกับงามแต่ว่าคาดองนี่ก็หนักๆหน่อยหนึ่งเด้เนาะทุกคนเพิ่นว่าขาดองนี่100 ล้านเด้ <laughs> กับควายอีกเพิ่นว่างัวอีกโอ้โหเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปหลินเด้อ เนาะเอาเนาะนี่แหละเป็นภาพบรรยากาศ เส้นทางที่จะไปต้องเลียบหอมภูเขาไปเลยเด้เนาะนี่ อันนี้ภูเขาอ้อมเลยหมู่บ้านนี่ นี่เส้นทางที่จะไปนี่แหละ เอาติดตามภาพบรรยากาศการเดินทางไปเลยๆทุกคน
ขึ้นแห้งยากเว้ย
อยู่แห้งยากแม่นบ่ มาผิดเล่นเฮ้ย เจ็ด ขี่ลงเฮ้ย
ตอนนี้แรงหักเว้ย
เป็นเฮลเลยเนาะ โอ้ขาหล่องนี่ก็ดีนะอันนี้คือจะเป็นหล่องลงเนาะ ไกลเลย อ้าวจมจุดเลย โอ้โห โอ้ตัวคล่องเลย
บีบแต่บีบแต่หมูซอย
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยทุกคนเลย
อันตรายสุดทาง ตกบึ้มเลยเนาะ โอ้พออยู่นี่มัน เป็นตะลิ่งอยู่นะ ว้าว อันตรายสุดเลย
บีบแต่ให้เขาซอย
วางเสียได้ไหม เขายกถ่ายขึ้นได้บ่ดึงขึ้น
ได้
โอ้พออยู่นี่มัน เป็นตะลิงอยู่นะ ป้า อันตรายสุดเลย
บีบแต่ให้เขาซอย
เขายกถ่ายขึ้นได้บ่ดึงขึ้น
ได้
ว่าอยู่ข้างใน อ๋อเนี่ยเป็นน้ำ ที่เล่ไหนบ่ ที่เล่ไหนบ่ นะ เลิกนะ เอาไงวะ อยากถึงก่อนทีนี่ อันตรายอันตราย ย่านโลก อันนี้มันข้ามได้ ขนาดได้จะข้ามได้ครับ ยุ่งเอาอ่ะ ได้ นี่น้องครับ เว็บเฮ้ย คือเว็บ ไหลออกทางขางเลย มันไหลไปทางไหน ไหลเลย
บ่นะ มันตื้น
เอาลงข้างหน้าเหมือนก่อน โอ้เดี๋ยวมันไหลแล้ว
บ่ไหล
เป็นก่อนหินไปอย่าง ไปแล้ว อันตรายอันตราย
ใช่แล้วเบื้องนึงเลย
เข้าหมู่บ้านแล้ว โอ้ย มาไปรีวิวกัน เข้ามาหมู่บ้านแล้ว นี่หมู่บ้าน ตัวหัวเฮาเขา ครับ เข้ามาบ้านแล้วงามเลยนะบ้านลับแลเลยได้นะ ตัว
เบิ่งแต่เส้นทางการเดินทางของลูกลับแล
เบิ่งเส้นทางเข้ามาก็หูเลย เรื่องไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงแหละ มีแต่ไฟฟ้าแสงตะเวนแหละ โอ้โห สุดยอดเลย ว้าว
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
มันอยากไปใดบ่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นห้ามแล้ว ขวางทางแล้ว
ว้าย
กบเตยนะ
สะบัดหางเซ็ต ไป
อย่างสมบัติหางใส่
โอเคไปละ
เย้ย ปาด โอ้ สุดยอดเลยนี่
มันเป็นชายเลย
รถเฮาไว้ไส
ปะน้ำ
โอ้งัวตัวนี้กินเสือนะ ไว้ไสรถเฮา
ปะอยู่ปะน้ำแหละ ปึ๊บ
ปุ๊บปั๊บ สบายดี สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางเข้ามาฮอดวังปะงอแล้วนะ อ๋อนี่หมู่บ้านนี่ป้าดโต เนาะนี่แหละ โอ้ยสุดยอดเลยนี่ อยู่จอมภูเขาเลยนะจอมหัวภูเลย จอมหัวภูเลยนี่ แต่ว่าอยู่บ้านนี่จะบ่มีหญ้าเลยเพราะว่ามันคนอยู่หลายเด้ นี่โอ้โหเนาะ สุดยอดเลย ภูเขาอ้อมนู่นเลยอยู่นี่นะ เนาะเห็นบ่เฮาจะบ่เห็นเสาไฟฟ้าเลยอยู่หมู่บ้านนี่ ป้าดโต กากหลาย เนาะนี่หมู่บ้านนี่ โอ้ อันนี้เป็นกวนบ้านได้ เนาะนี่ โอ้หนาตึบเลยเป็นเห็ดนี่นะ ว้าโตนี่ นี่ คันไดขึ้นไป นี่ โอ้มันจะไก่ขึ้นมาอยู่ ตัวแบ่ ตัวแบ่ตัวยังขึ้นมาอยู่นี่ตัวไก่ นี่ ป้าดสุดยอดเลยนี่ เป็นเห็ดน้าเลยได้นี่ เนาะ เหมือนกับ ชนเผ่าเกลี้ยงเลยเป็นเห็ดชนเผ่าอัน เกลี้ยงอะนะเนาะ อยู่แถวดักจึงอะ นี่เป็นเห็ด โอ้กวนบ้านเนาะ ส่วนลายงัวจะมาพักอยู่นี่ ว่ามันเย็นเด้ เนาะมันแปลนมันเย็น โอ้ย พุ่น อันนี้หมู่บ้านนะ ตั้งอยู่กลางเลยหมู่บ้านนี่ พูดอันนั้นจะมีโรงเรียนซะได้ แต่ว่าก็บ่เห็นเป็นเขาโรงเรียน บ่เห็นเป็นเขาโรงเรียนบ่แน่ใจว่ามีคนสอนบ่มีคนเขาโรงเรียนบ่ ตัวนี้หมู่บ้าน โอ้ยสุดยอดเลยทุกคนเลย พูด นี่แหละ อ้อมๆนี่ แต่ว่าหมู่บ้านเดินบ้านนี่แป้นคักเลยนะ นี่ ที่จอมหัวผู้เลย ถ้าฤดูหนาวนี่คือสิหนาวคักแล้ว เป็นหลับบ้านรับแร่ขนาดนี้เขาเข้ามานี่พอแห้งเลยเส้นทางเข้ามานี่นะ โอ้ เนาะพูด เพื่อนซ่านบ้านช่องนี่ นะเขาจะใส่ไฟฟ้าแสงตะเวนสลาย อยู่ลุ่มนี้จะเป็นห่วยนะห่วยใหญ่เลยน้ำแห้งเลย เนาะนี่อันนั้นเป็นไห่ของชาวบ้านปลูกเขาเลย เนาะ นี่แหละเป็นภาพบรรยากาศหมู่บ้านวังปางงอเนาะ นี่ เป็นชนเผ่ากระตูนะเนาะ เป็นอาตู แต่ว่าเขาจะมีภาษาอีกได้เนาะ กระตูอาแดกผมว่าเนาะเขาจะใส่ภาษาอาแดกได้ เขาก็บอกว่าภาษาอาแดกมันเป็นอะไรเขาบอกว่ามันจะมีสำเนียงเสียงแตกต่างกันเลย นี่หมู่บ้าน ใหญ่คักเลย เนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไป แล้วลินกับชาวบ้านเป็นในหมู่บ้านได้เนาะ เนาะแต่ว่าคิดว่าสำหรับวิดีโอนี่เราก็ เดินทางมาใกล้เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> เดินทางมาเมื่อยเลย เนาะ การเดินทาง ขี่รถมาไกลแสนไกลเลย เนาะเอาสำหรับวิดีโอนี้เราจะเอาเพียงสำนีก่อนเด้อเนาะอย่าลืมให้ทุกคนติดตาม EP ต่อไปเนาะ EP ต่อไปนี่เราจะมีโอกาสเลาะแถวหมู่บ้านนี่แหละ EP นี้เราจะเอาเพียงสำนีก่อนเด้อเนาะใจทุกคนหลายๆที่มีโอกาสได้เบิ่งวิดีโอของ FM วิถีไทยบ้านเนาะ บ๊ายบายขอบใจหลายๆนี่ โอ้
สร้างครอบครัว ยังแปลกใจว่าโสดได้จังได้คนน่าหักกว่านี้เนาะโอ้ยนี่นะตะมุตะมิขาวจั๊วะเลยนี่ยิ้มก็งามงาม
เออยังไงเป็นดองเป็นแม่ตัดเออ
นี่ เนาะ แต่ว่าค่าดองก็แพงได้เหมือนว่า <laughs> บ่แพง
บ่แพง 500,000ก็เอา
500,000
500,000 กีบ
500,000หยัง500,000หยัง
500,000กีบก็เอา
เอ้ยเนาะ นี่
บอกเขาเอานี่ให้
แท้บ่
เขามาอยู่น้ำเฮาหรือว่าเขาไปอยู่น้ำเขา500,000
แท้บ่
แท้
เออ
เขาเฮามาอยู่นำเขา
นำ
เออ
ในกล้องเย็น
เฮามาอยู่นำเขา 500,000คัน
คุณใส่
ว่าเขามาอยู่นำเฮาบ่มีเลย
เออแน่เนาะ
บ่มีค่าดอง คันเขามาสู่บ่มีค่าดอง
นี่ได้ น้องบ่เอาหลายน้องว่าขอ
ระยะเลย